ต้องเปิดก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผลิตโชคเองนะครับ เป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ แกล้งป่วยเหรอครับวันนี้ แกล้งป่วยเก่งนะครับ ปีละครั้งใช่ไหมครับ โอ้โห คนเยอะมากๆเลยนะครับ คิดถึงเหรอครับ โอ้ คิดถึงเหมือนกันนะครับ ก็ไม่คิดเลยว่าจะคนมาเยอะขนาดนี้นะครับ แค่ birthday เอง โอ้ วันนี้ต้องขอบคุณแกรมมี่นะครับ ที่ให้ยืมสถานที่นะครับ เห็นบอกว่า คนเยอะมากเหมือนกัน ไหนตู้สติ๊กเกอร์อยู่ไหนครับ ตู้สติ๊กเกอร์ ใครได้ถ่ายหรือยังครับ ไม่ถ่ายกับตัวจริงเหรอครับ ถ่ายกับแกรมมี่ โอเค อะไรนะครับ มาจากไหนกันบ้างครับเนี่ย หัวหินเหรอครับ ภูเก็ต ขอนแก่น โคเรีย อันยอง อะไรนะครับ ราชปรารภครับ ดีครับ สะดวกดีครับ รถไฟฟ้าทีเดียวถึงนะครับ ป่าแซว ใช่ มีฝ่ายไหนมาบ้างครับวันนี้ เชียงใหม่ เชียงใหม่ โคราช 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 สองคนนะ บุรีรัมย์ก็มานะครับ หมายถึงเพิ่งมาหรือว่าเราเป็นคนที่นั่น <laughs> นั่นแหละ ก็ดีใจมากๆนะครับที่ โอ้โห วันนี้คนมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยนะครับ คือตื่นมานี่คือ เออเออตื่นมานี่ก็ ก็ลุ้นแล้วครับ ตื่นเต้นว่าแบบวันนี้จะทำอะไร จะได้เจอใครบ้างนะ อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เดินไปสระผมอาบน้ำ ผมก็ร่วงเป็นจุก <laughs> ก็ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอบอกอาจจะเป็นเพราะโควิดสองรอบ <laughs> นะครับ ก็อาบน้ำรีบอาบน้ำอาบตัวให้หอมๆนะครับ ไม่หอมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็น เอ่อ เจ้าของน้ำหอมนะครับ เราจะมาตุๆไม่ได้ แต่ก็มีบ้างนะครับ วันเกิดนี่ขายของได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับ ไหนใครได้สร้อยบ้างครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยใช่ไหมครับ โอ้โห ยังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ต้องบอกคนไหนนะ อยู่ไหนเอ่ย พี่แป้งอยู่ไหมครับ <laughs> ก็เดี๋ยว เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งกำลังจะตามมาภายในปีนี้นะครับ พร้อมกับน้ำหอมคอลเลกชันใหม่นะครับ ขอโทษทีที่ออกมาถี่ไปหน่อย เพราะว่าตอนที่ไม่ได้ออกอะไรก็ไม่ได้ออกอะไรเลยนะครับ ฮัลโหลทีมกล้องกล้องเทพ บ้องข้าวหลามนะครับ โอเค ไม่ได้เจอนานเลยนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ คิดถึงทุกฝ่ายเลยนะครับ ทีนี้ก็เหมือนได้รวมตัวกันเลยนะครับ ดีใจนะครับ อันนี้ก็พูดไปเรื่อยๆเนาะ ให้คุ้มค่ารถใช่ไหมครับ ไม่ได้ เดี๋ยวทางตึกว่า <laughs> ยังไงก็เหลือที่เขาเดินด้วยนะครับ แล้วก็ตรวจ เอ ที เค มาหรือยัง แน่ใจ อันนี้ยัง แต่เพิ่งเป็นสองรอบแล้ว ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ ภูมิเยอะมาก นอกจากผม ผมบาง เดี๋ยวนี้ใส่หมวกตลอดเวลาเห็นไหมครับ ก็เป็นสไตล์ด้วย แล้วก็ไม่ได้เซ็ตผมด้วยนะครับ โอ้โห นี่ไง ก็วันนี้มาทำอะไรกันครับ อายุครบ สามสิบสอง เรา เราหยุดไว้แค่นั้นดีไหม ถ้าใครอยากหยุดไว้แค่นั้นก็หยุดไว้แค่นั้น เพราะเราจะรู้สึก สามสิบสอง ตลอดเวลา ทั้งข้างในและข้างนอก แต่เราต้องเหนื่อยไปหาหมอหน่อย <laughs> Treatment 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 อะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยนวดหน้าหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละ ก็ เอ่อ ปีนี้นะครับ ก็อายุ สามสิบ สามสิบสองแล้วนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ เอาเด็กๆ ครับ ก็รู้สึก เอ่อ สอง สองขวบ อันพิกกี้ ก็เนี่ยเป็นผู้ประหลาดนะครับ ชอบคนแก่ คือก็ปกติก็ต้องแบบประมาณ ยี่สิบแปด แล้วถึงสาม ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบแปด น้องคริส อะไรอย่างเงี้ย น้อง น้องบิวกิน อะไรอย่างเงี้ย น้องสิงโต ฮะน้องพิกกี้เหรอ นะครับ ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บเหรอ เออ คิดถึงนะครับ <laughs> ตลกมากเลย มีใครอยากยิงคำถามอะไรมาบ้างไหมครับ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรคนเดียว ขอบคุณครับ อะไรนะ คอนเดียวเหรอครับ น่าถ้าจะมีน่าจะมียังยังไม่แน่ใจ ถ้ามีก็คงเป็นปีหน้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีอ่ะยังบอกไม่ได้ใช่ให้ลุ้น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 ตัวเองนะครับ เพราะว่าก็หยุดงานไปนานนะครับ ไม่สบายนิดนึงนะครับ ก็ไปรักษาตัวมาแล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆคนที่ส่งมาให้นะครับ มอบให้นะครับ รู้ว่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจตลอด ไอ้นี่ก็ดราม่าตลอด อยู่ใน ไอ จี นะครับ ป่วยอะอยากอยากหายแล้วอะอยากคือเอาเรียกร้องความสนใจนะครับ ทำไมทำไมเราถึงป่วยทำไมเราถึงกลายเป็นอย่างนี้ทำไม ขอให้ทุกอย่างดีขึ้น วันหนึ่งก็จะผ่านไป อันนี้อันนี้เป็นสายดราม่านะครับ สายดราม่าอยู่ใน ไอ จี แต่ไม่ได้มีอะไรทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เป็นแค่ emotional เท่านั้น ก็ก็ไม่มีแคปชั่นอะไรนะ ความรู้สึกตัวเองออกมา นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มุกเสี่ยวก็เล่นไม่ค่อยเป็นแล้วครับ ลำโพงใครอะลำโพงเราเหรอครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วครับ ดีไหมครับ ทุกคนเห็นว่าแข็งแรงขึ้นไหมครับ หล่อขึ้นเหรอ เอาเบอร์มอไหม เอาเบอร์มอไหม เดี๋ยวไปหาใหม่เดี๋ยวมีคนใหม่ก่อน เดี๋ยวคนขอให้อ่ะพี่คนนี้จะกลับแล้วนะครับ สวัสดีครับ กลับแล้วเหรอครับ ไม่รอชมเหรอครับ ชมแล้วนะครับ รู้สึกว่าข้างใต้ดินมีจับฉลากมีที่ร้านอาหารนะครับล้วงไข่ล้วงไข่นะครับ ก็เดี๋ยวมี high touch ประมาณนี้ครับ high touch ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยน high touch ประมาณนี้ High touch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  แล้วทุกคนตาม high touch ไม่อย่างนี้นะ ต้องมืออย่างนี้ใช่ไหมเรา high touch มามาด้วย วันนี้ทุกคนคิดถึงพี่ซังไหมครับ พี่ซังไปแล้ว ไม่ใช่ว่าไปไหน หมายถึงว่าไม่รอดแล้วนะครับ โดนโควิดโดนโควิดงับไปแล้วนะครับ วันนี้วันนี้ก็มาด้วยนะครับ แต่ว่าส่งตัวแทนมานะครับ ก็ขอให้พี่ซังหายไวๆนะครับ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ อะไรนะครับ ลองดู ลองดูได้ ใช่ครับ นอกจากเอ่อขอบคุณสถานที่แกรมมี่นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆ Security ด้วยนะครับ ช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ ใช่ครับ แล้ววันนี้ทุกคนตั้งใจจะมา Happy Birthday ใช่ไหมครับ อ่ะไหนลองไหนลองดูสิ โอ้เดี๋ยวนี้ให้ของขวัญกันเป็นอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้สงสัยต้องเก็บไว้อย่างดีครับ ขันมากเลยเหรอ ขอบคุณมากนะครับ เป่าเค้กที่นี่ได้เหรอครับ อ่ะทุกคนต้องลองแต่มันดับยังไง อ๋อ มันไม่ได้ติดใช่ไหมครับ on off ที่เทียน ต้องกดปิดเอง หรือว่ามีรีโมทหรือเปล่าครับ อ่ะ สมมติเดี๋ยวเดี๋ยวมันดับ อ่ะไหนลองลองลองฟังดู <laughs> สมมติว่าดับนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนสำหรับ เอ่อเพลง Happy Birthday นะครับ แล้วก็ของขวัญมากมายนะครับ ลูกโป่งมากมายที่ส่งไปที่ที่ซ้อมเต้น แล้วก็ที่บ้าน แล้วก็ที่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 ส่ง ข้อความมา ชอบชอบชอบ เมื่อวานสเอ่อนี่เลยครับ จิตหลุดไปเลยครับ เหนื่อยๆแล้วก็แบบเปิดมาแล้วก็แบบเฮ้ย ดีใจเกินไป ต้องซ้อมใช่ไหมครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ ไปครับ ได้ครับ เพราะว่าต้องไปซัก การะคุณแม่เหมือนกันครับ ได้ครับผมติดตาม ไม่ได้เจอนานมากนะครับ อาจจะแทรกตัวอยู่แถวนี้ก็ได้ หรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวไปหาคุณแม่นะครับ Oops วันแม่ Oops <laughs> เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ อ๋อ ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้วิดีโอนะครับ เราเจอคนทำสร้อยแล้วนะครับทุกคน พี่แป้งครับ พี่แป้งและทีมงานนะครับ นี่นะครับคนที่คนที่บอกออกแผ่นเดียว <laughs> แต่พี่แป้งบอกว่าเดี๋ยวพี่แป้งจะออกคอลเลกชันใหม่ภายในปีนี้ใช่ไหมครับ อ่า ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แป้งหน่อยนะครับ อยู่เบื้องเบื้องหลังคนทำสร้อยให้ผู้หญิง อ่าฝั่งนี้ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ นี่สมมติว่าถ้าเกิด ขายแอมเวย์นี่คงได้เป็นมงกุฎเพชรไปแล้ว สงสัยน่ เป็นมงกุฎเพชรของเขา <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ บางคนอาจจะมาไกลมากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ เพิ่งมาวันเดียว มาเจอแป๊บเดียวอะไรอย่างนี้ครับ แต่ก็ยังมานะครับ มาให้กำลังใจมาเติมใจนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันอีกแน่นอนนะครับ เมื่อไหร่นะ พรุ่งนี้เลยเหรอ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ ที่แฟนมีใครไปหรือเปล่าครับ ไปนะครับ อย่าเพิ่งขายบัตรไว้นะครับ รอนานหน่อย I know แต่ว่ารอหน่อยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้เจอกัน โอเค ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับ วันนี้ที่มาเติมกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนกันนะครับ คิดสิ่งไหนขอให้สมความหวังนะครับ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจให้ผมอย่างนี้ ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ Love you Love you Love you.
เนาะ